มาแล้วครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดครับ Toyota Explorer Racing Car Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ คุณกำลังอยู่ในรุ่นการแข่งขันนะครับ รุ่นที่ หก ของวันนี้ครับ กับ Special Car Club ครับ ดูแลโดย Arm Confirm ครับ ทำการแข่งขันทั้งหมด หก รอบสนามด้วยกันครับคุณผู้ชม หก รอบสนามด้วยกัน แข่งขันกันที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับ จังหวัดชลบุรี นะครับ ใครที่อยู่แถวนี้นะครับ พรุ่งนี้ถ้ายังไงมีอีกหนึ่งวันนะครับ เอ่อ เข้าชมฟรีนะครับ สำหรับคนที่สอบถามเข้ามาว่าชมฟรีไหม เข้าชมฟรีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ฮะ หนุ่มน้อยมาส่ง bye bye กล้องเลยลูก bye bye โตขึ้นเดี๋ยวผมจะมาแข่งนะครับ นี่ครับ เราเป็นปีที่ สิบแปด แล้วครับ สิบแปด ปีกับการแข่งขันชื่อนี้ครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ส่งรายชื่อมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คันครับ ในรุ่นของ Special Car Club ครับ
ยี่สิบเจ็ดเลยเหรอพี่
ครับผม ยี่สิบเจ็ด คันครับ นี่ฮะ น้องๆเยาวชนเนาะลูกเออมาดูกันนั่นถ่ายหน้าลูกนี่ถ่ายหน้าแม่ แม่บอกว่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายถ่ายหน้าแม่นะลูกนะอ่ะถ่ายลูกไปอ่ะโบกมือลูกเออ นะครับ ยาวมากนะครับ หลายๆทีมนะครับ มีทั้งบูชิโด รู้สึกบูชิโดรุ่นนี้จะเป็นเจ้ายุ่นขับละ นะครับ แล้วก็เป็นอ่าเป็นพี่รัชตะเสมอวงก็มาละนะครับ
อืม
เฮียบอลขับเองหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูนะครับ
อภิธนินพัฒน์ก็มา
อืม ตะกุ้ยเนียมเหรอ
อ่ามามามา
มา
แวบแวบ
โอเคบ๊อบบี้โต
เอารถแดกมาอีกแล้ว
<laughs> เจ้าต่อ นะเนี่ยต่ออะไรเนี่ย B บี พี เหรอ บี พีกาลาดเหรอ
วีพีกาลาดอ่า
แหมอีกคนหนึ่ง บี บี อีกคน บี พี เออ งง เดี๋ยวเรียกผิดอีก รอเขาเข้าแถวกันแป๊บนึงครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูชมหน้ากันนะครับ Starting Grid นี้เป็นอันดับที่สองครับ เป็นของ
สาม อติเทพทองคำครับผม
อติเทพสู้ๆครับ อติเทพทองคำนะครับ
อื ม
อยู่ในรุ่น Open เลยนะ กับหมายเลข
โอ้โห
สามหกแปด ครับ
แปลว่าเร็วแรงเลยนะผม
บริโอ นะฮะ เอาครับ ต่อไปครับ น่าจะเป็นของเจ้าต่อ
อ่าใช่ครับผมหนึ่งสี่สามครับผมพงศิษฐ์พิลึกครับผม
ต่อพงศิษฐ์พิลึกสู้ๆต่อ อ่ากับสปอนเซอร์ใหม่นะ วี บี กาลาดใช่ไหมอู่อู่อะไรอ่ะ อู่อู่ช่างอะไร <laughs> ประตูไม่ปิดอ่านไม่เต็ม <laughs> อู่ช่างอะไรอ่ะ อู่ช่างนอตอ่ะ บอส อ่ะ อู่ช่างบอส อู่ช่างบอส ต่อไปครับ เอาโบเลส แต่คนนี้ครับมือไม้อ่อนเนี่ย
สิทธัตจึงสวนันท์ครับผม
แหมมือไม้อ่อนตลอดเลยนะระวังขาอ่อนนะเรา สิทธัตจึงสวนันท์ครับคลาสบี ลงใหญ่เลยฮะอโบเรสนะอโบเรส
มันไงมันไงพี่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณดูอยู่นะแถวแถวไหนอโบเรสนี่ถ้าจำไม่ผิดอะไรนะแถวพระประแดงวะใช่ไหม
อืม
ต่อไปครับ
และ หนึ่งหกสามครับผมนิรันดร์พิชยากรครับผม
นี่ครับพี่นิรันดร์สู้ๆนี่เป็นเคคานะครับมีล่าเมืองนนท์พี่นิรันดร์เนี่ย
อู่มิล่าเมืองนนท์ใช่ไหมพี่เออ
อ่าพี่นิรันดร์ต้องอู่มิล่าเมืองนนท์ นี่ครับวันนี้เล่นเล่นใหญ่เลยครับวันนี้พิตตี้ส่วนตัวมาครับขับไม่หยุดเลยฮะ
เศรษฐนันโตวิระครับผม
บ๊อบบี้โตครับ จากคาสโนครับและนี่ฮะมีพิตตี้ส่วนตัวครับเป่าพัดลมให้ด้วยฮะเดี๋ยวนี้พัดลมเจ็ตนี่ขายดีเลยนะ อันละพันกว่าบาทสองพันเนี่ย เป่าเป่าทีที่ปากปิวเลย
ต้องมีครับผม
ต่อไปครับ
<laughs> อ่าสามสิบเอ็ดไม่ใช่ใครที่ไหนผมธานินพัฒน์กล้วยเนียม
พี่ต้องครับธนินพัฒน์กล้วยเนียมสู้ๆนะครับอู่ช่างโจสวิตใช่ไหมพี่
นี่นี่
ใช่ไหม แล้วก็สปีดอัพนะครับโมโมโตนั่นเองแล้วพี่หลังคาพี่เป็นอะไรอ่ะ เปิดหลังคาทำไม
สลูปสลูป
ฮะ
<laughs>
เอารถแดกมาขับอีกแล้ว ต่อไป
เป็นทางด้านของสองศูนย์หกภาคภูมิกำแพงแก้ว
ศูนย์หกภาคภูมิใช่ไหมนิวเจนเหรอ
นิวเจนครับ
เออสู้ๆครับเขาหันมามองว่าเออใช่ครับพี่ผมนิวเจนครับ
<laughs>
ภาคภูมิ ใครใคร
สองหนึ่งหกครับผมเป็นพี่มาโนดเอี่ยมพงศ์ครับผม
นี่เลยนะต้องคันนี้นะครับไมค์สปิกแมนทีมพี่มาโนดเอี่ยมพงศ์ ไปทุกรายการ ทุกแข่งขันครับจะเห็นคันนี้ ต่อไปครับ
หนึ่งสามเก้าครับผมอัครโกศลานันท์ครับผม
สู้ๆครับพี่ ช่วงนี้ใส่แว่นสองอันไม่ได้แน่น่ากลัวเดี๋ยวเป็นข่าว
<laughs>
ต้องใส่แว่นอันเดียว
อันเดียวพอเอาละแปดเอ็ด้เออราชาตาเสมอวงครับผม
เฮ ยล้ำเว้ย จ้า สู้ๆครับ
อ่าพี่กรณ์ใช่ไหมพี่พี่กรณ์นะ
อ่าพี่สู้ๆนะมีเจ้าเอไปลำข้างๆพี่ เอาประตูขี่เขี่ยมันออกไป
<laughs>
พงศักดิ์ชุ่มช่วยแต่เนี่ย
อ่า
นักร้องที่ขับรถได้นิดหน่อย เอาเซฟโชว์หน่อย
สามแปดสองพิสิทธิ์แจ่มอุทัยครับผม
เจ้าเซฟไปเซฟเอออะไรไหนดูอะไรไม่ได้คนละรุ่นเซฟอย่าพึ่งเออ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ดีนะมีติดนงติดเน็ตนะ
ไล่ลำหน่อยไล่ลำหน่อยเออ
เออไล่ลำใหญ่เลยนะเซฟนะ
เอาให้จบน้อง
อ่า
หนึ่งสี่แปดผมพิทักษ์มากุญชร
สู้ๆครับพี่พิทักษ์มาคุณชอน Start your engine ทุกคนครับ Start engine เลยครับทีมงานออกเลยครับ Start engine ทีมงานออกเลยครับ พิทักษ์มาคุณชรแล้วอ่าน้องต่อเลยคงไม่น่าจะถึงคันนั้นละอ่ะ
อ่าก็ไล่ต่อไปก็เป็นทางด้านหมายเลขสิบหกวรการเลอสิทธิศักดิ์ครับผม
อ่าเฮียบอลขับเอง
อ่าหนึ่งแปดสามชัยยุทธเวชิรารัตน์
อ่ากิจต่อไปกิจสิบห้า
สิบ
สิบหก
สิบหกเป็นหนึ่งสองหนึ่งไมเคิลสปิกแมนสิบเจ็ดเป็นหนึ่งหนึ่งสองอิสรพงษ์มณีรัตน์สิบแปด
อ่า ครับ
สามเก้าศูนย์เอกทัศน์นาคเกิด
ครับ
สิบเก้า หนึ่งสองเจ็ดจุดมุ่งหมายเขียวชอุ่มครับ
ครับ
ยี่สิบเป็นเจ็ดจิราวุธแท่นนาคยี่สิบเอ็ด หนึ่งสี่หกพานุวัฒน์สุพรรณณอยุธยาสี่สิบเอ็ดสหรัฐกั้วนามน สี่สิบห้าชนภัทรเลิกยามกิจที่ยี่สิบสี่ สามแปดสามสราวุธวงโพธิสาร ยี่สิบห้าเป็นหนึ่งสองหกธนวินจันเขียวยี่สิบหกเป็นหนึ่งสี่เก้าธีรศักดิ์น้อยสะบุง และหนึ่งสองเจ็ดครับหนึ่งแปดแปดอภิญญาเที่ยงไทยสงฆ์ครับ รถทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคันครับพี่ป๊อปทำการแข่งขันกันทั้งหมดหกรอบสนาม
แจ่ม
Special Car Club นะผม
ยอดจริง รถเยอะ
ครับก่อนเริ่มการแข่งขันต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลยครับขอขอขอบคุณยางโตโยต้าครับผม Explorer Extreme Performance Isuzu เหนือลิมิตพิชิตโลก พี ที ที Lubricant WTECH Akana Carbon Wizard Nexter และกิฟบายต่อสยามครับผมขอขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาอย่างยาวนานครับเข้าสู่ปีที่สิบแปดอย่างเต็มตัวครับพี่
ครับ ครับ มาละคุณธนวัฒน์มอนขามบอกว่าสองแปดสองสู้ๆครับน้องชายสองแปดสองไทย
โอ้โหชื่อมันเยอะ
มองไม่เห็นอ่ะสองแปดสองหรือสามแปดสองน่าจะเป็นสามแปดสองหรือเปล่า
มี มีแต่สามแปดสามพี่
เออมีแต่เออเออ
สามแปดสามด้วย
นี่ไง
อ๋อเป็นน่าจะเป็นพิสิทธิ์แจมอุทัยนะครับผม
ดีนะพกแว่นมา ไม่งั้นละแย่เลย ช่วงนี้นี่ไปใส่แว่นไม่ได้แล้ว สายตายาวยาว
เอาอย่าลืมว่าผู้นำนะใน
อะไรครับ
กิจสตาร์ทเนี่ยต้องควบคุมการสตาร์ทให้ดีนะผม
เออ
ไม่แตกแถวครับ
เขาไม่ได้ยินหรอก อยู่ในรถเราบอกไปเขาก็ไม่ได้ยิน
เผื่อเขามีวอลเผื่อมีวอล
อ่ะคิดถึงพี่ป๊อปกับฟาอีทมากเลยครับใครเนี่ย
ใครครับวิทยาสิทธิ์ผมพวกนั่นเองครับผมโอ้ย
อ๋อพี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มยาว
เนี่ยแชมป์เก่าครับผมพี่อาร์มยาว
เออเหงาดิอาร์ม <laughs> ปกติได้เดินเล่นอยู่แถวนี้เหงาดิ นะ นะเหงาดิ เชียร์น้องหยุ่นนะมาเลยครับนงนุชลาดลีฮะเชียร์น้องหยุ่นสู้ๆฮะบูชิโดนะโจนานาซินอนอากาศน่านอนมากจะโจ จะไปนอนทำไมโจเซอร์วิสได้ข่าวว่าเซอร์วิสรถนักแข่งชาวรัสเซียด้วยเนี่ย
รัสเซียเลยเว้ย
อ่ามีมี
โกอินเตอร์
โกนเจอร์เชียร์ทีมคำป้อมอะครับคำป้อมนอนอยู่บ้านครับ
<laughs>
เชียร์เซฟิโลทุกคันเลยครับคุณพีรพลนี่่เด็ก
นี ต้องอย่างงี้
นะเด็ก เอ สามสิบเอ็ด นะ
อืม
คุณมงคลบอกว่าเชียร์พี่กรณ์
แปดเอ็ดพิกรรัชตะเสมอวงสิบหกเฮียบอล
อ่าแล้วก็ เฮียบอลนะครับเพื่อนซีเขาเอส
อ่าวรการเลอสิทธิศักดิ์ครับผมอ่า
อาร์ ที ขับได้หรือเปล่าลูก นั่งบ่นเรื่องน้ำหนักตัวกันอยู่ทุกวันเนี่ยสองคนเนี่ยพี่ก็เดินไปคุยกันเนี่ย เออพี่กรณ์พี่กรณ์
พี่เอกแมจิกนะครับผมมินิเงินล้าน
เออคิดถึงนะครับคิดถึงพี่เอกนะครับ
ต้องมาสักสนามแล้วครับพี่
มาทำไมฮะ
มาวิ่งหน่อยมา
อ๋อนึกว่ามาถ่ายรูป
ให้หายคิดถึง
เอะอะช่วงนี้เขาไปอยู่บ้านเจ้าเอกอยู่เมืองน่านถ่ายรูปสวย
อืม <laughs> เอาแล้วพอวอลเกอร์ จี ที อาร์ มาดูเฉย
สวัสดีครับพอลวอลเกอร์ฮัลโหลมาดูสตาร์ทด้วยน้อง
ครับ เอาผมและสัญญาณแดงไฟแดงดับลงครับผมเปิดเกมแข่งขัน Special Car Club ครับผมใครขึ้นมากันบ้างเศรษฐัจึงสวนันท์พงษ์เศรษฐพิลึกหรือจะเป็นสิทธินันโตวิระครับผมที่เห็นเห็นอยู่คือธนินพัฒน์กล้วยเนียมครับผมไต่อันดับขึ้นมาแล้วครับผมรถแดกแต่วิ่ง circuit ได้นิดหน่อย
เจ้าต่อก็ขึ้นมาเหมือนกันนะตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นของสิทธิทัศน์เหรอ
สิทธิ
สิทธิใช่ไหม
ต้องดูครับผมว่าใครอ่าสิทธิทัศน์ครับผมจึงสวนันท์อยู่ครับผม
ต้องดูก่อนดู เฮ้ยใครหมุนโอ้โห
ใครโอ้
ขวางลำกลางถนนเลยเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเปิดไฟเลี้ยวก่อนแป๊บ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 โอ้ใจหายใจหาย
โอ้โห โอ้ ย โอ้ธรรมก๊อตอยู่ด้วยนะกลางวงล้อม
เอ้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อกี้ไม่รู้ใครนะ เดี๋ยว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 
รถดับหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้จังหวะนั้นพอดีไม่เป็นไรไปได้แล้วอ่ะไปก่อนฮะไปก่อนฮะ
นี่นี่นี่สามเก้าอัคระโกศลานันท์
traffic แล้ว
traffic jam
traffic jam ช่วงนี้อ่ะตาต้องอยู่นี่ครับผ่านไป
และพี่นิรันดร์ครับโอ้โหมาอยู่บนนี้เลยพี่นิรันดร์
ทีนิรันนะ นี่ วินิรันครับใช้ช่วง้เล็กแกสอดแทรกขึ้นมาได้
โอ ต้องอย่างนี้เนี่ยแหละ
อ่าโอ้โหดูอะไรนะใครชิ้นส่วนอะไรหลุดเหยียบกระเด็นเหยียบไปอ่าหลุดไปเออไม่เป็นไรเอามามีรถอากิโกะด้วยเหรอนี่ใครหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่เก้าใครเนี่ยมองไม่ทันละ
จิ๋วแจ๋ว
โอ้มองไม่เห็นจริงชื่อไม่ขึ้นอ๋อธีรศักดิ์ธีรศักดิ์น้อยสะบุง
อืมมาแล้วครับผม
อ่ะมาตรงนี้ครับน้อยสะบุงครับมาตอนนี้ครับอันดับหนึ่งเป็นของ
อติเทพอ๋อแล้วก็พงศิษฐ์พิลึกสิทธิทัศน์จึงสวนันท์อเบลเลสอ่า
อติเทพทองคำ นี่ ติด อ่าเอาเบลเล็กขึ้นมาเป็นสองแล้วต่อโดนแซงไป
ใช่ และพงศิษฐ์พิลึกอันดับสาม
ใช่เจ้าต่อเจ้าต่อ
พี่ต่อคาร์จูเนียร์เหรอครับเนี่ย
ครับครับอันดับสี่น่าจะเป็นของบ๊อบบี้โตป่ะ
เอาละอ้า
อ่าบ๊อบบี้โตมาแล้วบ๊อบบี้โตคาสโนอันดับห้าเป็นของ
ว เอ อคาสโน
อ่าพี่ต้องธนินพัฒน์กล้วยเนียม
โอ้โหเดือดครับอย่างนี้
อ่า อ่าช่างโจช่างโจบอวินอะไรน่ะอ้าวเชียร์กันครับเชียร์กันเข้ามาฮะ โอ้โหดูต่อครับบอมโยนมาแม่เอาใจสปอนเซอร์น่าดูเลยฮะ บี บี พี กันลาดบายช่างบอส
โอ้โหโดดกันมายังไงดูดิ
สีหวานแหววมาเลยสีหวานแหววมาเลย โอ้ยทำไมบีโอคันหน้ามันแรงจัง โอ้โห
อาทิเทพทองคำนะครับผมโอ้ย
เฮ้ ย
เบรกล้อล็อกไปหนึ่งทีต่อ
เอ อ ผมเป็นชาวล็อกครับ เบรกธรรมดาไม่มันฮะต้องเบรกเงี้ย อันดับหนึ่งครับ อติเทพเวลาเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งนาทีสองศูนย์หรอเอ้ยไม่ใช่หนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งโอ้โหหนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งนะบีโอนะ นี่ครับเอาเบาเล็กก็หนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งเอาเอาสนุกสนุกสนุก สิทธิทัศน์เหรอสิทธิทัศน์เดี๋ยวดูกัน
ครับสามหกแปดผมอติเทพทองคำครับผม
เหมือนเพิ่งเคยได้ยินชื่อครั้งแรกเลย
ใช่พี่ปกติอติเทพมีแต่พี่เก่ง และนี่ครับ ยังไงครับผมพี่กรณ์พี่กรณ์เออ
พี่กรณ์พี่กรณ์อยู่ตรงนี้ครับรัชตะครับพี่กรณ์รัชตะอยู่ตรงนี้และตามไปด้วยหมายเลขสองหนึ่งหกแล้วก็เจ้าเซฟอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับ
เออ สองหนึ่งหกนี่พี่ยุบนะพี่ยุบยุบมิลล่าครับผม
ฮะใช่พี่ยุบเหรอ
ใช่ไหม ไม่ใช่นะ
ยุบไม่ได้มา
เอาไม่ได้มาพี่
นี่สองหนึ่งหก
มาโน่เดียมพงษ์เออขออภัยครับผมขออภัย
เออ เอาแล้วครับตอนนี้ครับมาโนชเอี่ยมพงษ์ขยับแซงขึ้นมากับพี่กรณ์และเจ้าเซฟครับนี่ฮะ เราเซฟครับเด็กหนุ่มครับลาดกระบังครับ อ่าตอนนี้มาดูคู่อันดับหนึ่งอันดับสองก่อน
ครับ อับเบลเลสครับผมยังไม่ได้ที่หนึ่งสักทีที่สองทุกรอบเลยครับผมยังไงรอบนี้ไหวไหม โอ้โหยังไม่ขึ้นครับ
คุณสิทธิ์ทัศน์เขาบอกว่าผมไม่เล็กนะครับกองเชียร์เพื่อนเขาบอก
<laughs>
ใช่ครับดูเลยคันเบลเลอร์จะเล็กที่ไหนล่ะตอนนี้
โอ้โหดูกลุ่มนี้
โอ้ยกลุ่มนี้ดีกว่ามันโอ้
โอ้
ยบูชิโดยุดยุดบูชิโด
ย นายสปริงแมน
อะไรใครเนี่ย โอ้มากันเพียบเลยกลุ่มหลังอ้าวมีแท็กซี่ด้วยเหรอ
โบกหน่อยโบกหน่อยหนึ่งสองเจ็ดครับใครครับผมหนึ่งสองเจ็ด
เอ้ย โอ้อูช่างบุ๊ก
จุดมุ่งหมายเขียวชอุ่มครับผม
อ๋อตาจุดมุ่งหมายตาจุดมุ่งหมายอ้าวมา
และพี่จอนนี่อยู่ตรงนี้สี่สิบห้าครับผมมาแล้วจ้าจอนนี่ครับผม
ผมว่าเลนนี้สนุกมากเลยครับ
ชนพัฒน์เลิกยามครับ
รถเยอะจริงๆหลายประเภทจริงๆ
ดูครับไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้และเซฟดูเซฟเจ้าเซฟไม่เซฟแล้วสิ
ไล่ไล่เข้ามา เจ้าเซฟ วุฒิปีชายนครับคุณพ่อครับเปิดอูอยู่ครับ ให้เซฟมาแล้วเซฟเนี่ยจริงๆก็เล่นโกคาร์ทมาด้วยนะ
อืม
เจ้าเซฟเนี่ยนะโดยพี่วุฒิปีชายนเนี่ย นะครับพาบอกอ่ะเซฟอยากแข่งใช่ไหมลูกพ่ออัดไปห้า race เล่นไปลูก
เอาให้หายเอาให้หายคัน
เอาให้หายคันลูก โอ้
โอ้ย
ยเอฟจูเนอร์เจเทน
โอ้โห
โอเค very good เหมือนกล้องรู้เหมือนรู้ว่ากล้องจับ พวก turn โชว์เลยหนึ่งดอกไม่เป็นไร
อย่ามาก๊อตนะ
แล้วก็พี่พี่เอ่อพี่จอนนี่ทำลาย what happened
เออ
มาแล้วครับนี่ครับพี่กรณ์อยู่ตรงนี้ครับพี่กรณ์เนี่ยเพิ่งมาเริ่มขับ
สนามที่แล้วเลยพี่
สนามนะเออสามสนามปีที่แล้วมาครั้งหนึ่ง
สามครับผม อ๋อ
เอาแล้วเอาเบลเลสแซง
เอาแซงแล้ว
เฮ้ย
ธิทัศน์จึงสวนันท์แซงแล้วประกาศให้ทั่วถึงครับผม
ผมไม่เล็ก ผมไม่เล็กนะครับเอ้ยผมไม่เล็กนะครับแซงอาติเทพขึ้นมาแล้วครับ
เออ
อะไรครับเนี่ย โอ้โหอาติเทพเกิดอะไรขึ้นครับ อ่านี่กลุ่มหลังกลุ่มหลังนี่เอาโบเลสครับเอาโบเลสผมไม่เล็กนะครับห้าสิบสองครับ
<laughs>
ติทัศน์ครับห้าสิบสองครับ แล้วเหลือเพียงโอ้แล้วเจอข้างหน้าครับกองเบลเลอร์เลยครับ
และดู โอ้โห
backmarker ครับคุณผู้ชมติดรถช้าโอ้โห
traffic
traffic jam เฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟเลี้ยวยังไงเอ้ยเพื่อนหลบหน่อยเฮ้ยข้างหน้าแหวกเอ้ยแหวกได้เปล่าเอ้ยเอ้ยบุญบุญดูเฮ้ยเดี๋ยวไอ้คันเดี๋ยวตกใจเบรกเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วครับคุณผู้ชมแหวกขึ้นมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วมาฝ่าออกมาแล้วโอ้โห traffic jam จริงไงคุณผู้ชม
โอ้
อันนี้ผมไม่เล็กนะครับ
เออไล่กันอย่างนี้ครับผม
เมื่อกี้ เออผ่านแยกรัชดามาแล้วครับ รถโคตรติดเลยครับคุณผู้ชม นี่เป็นสนามพีระนะคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ย เอาเบลเลสนะเอ้ยเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยพอบอกผมไม่เล็กเอาใหญ่เลย โอ้ตาติดทัศน์ครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับแล้วเหลือเพียงรอบสุดท้ายแต่ที่น่าจับตาคืออะไรวะไฟอิท
ทัด อะไรพี่
ก็ traffic jam เมื่อกี้
นั่นแหละครับตัวแปรสำคัญ
มันจะมีผลมันจะมีผลต่อรอบสุดท้ายนะอ้าวนี่ไงเจอแท็กซี่ด้วย
มาแล้วมาแล้วโบกหน่อยโบกหน่อยจุดมุ่งหมาย
เอาแล้วเจอแท็กซี่หน้าโอ้จุด
จุดมุ่งหมาย
เจอแท็กซี่หน้าหน้านี่เลยรัชดาเลย
เออ
เอาแล้วยังไงล่ะเนี่ยร้อยอาร์แล้วเนี่ย เอาต้องทำแล้วครับอติเทพต้องทำแล้วอ๋อแท็กซี่หลบให้ครับ วิ่งรับลูกค้าอยู่ฮะ
หาลูกค้าอยู่ครับผม
ครับ ช่วงนี้ฮะรายได้เสริมที่แถวสนามพีระน่าจะดีฮะเอาแล้วครับสตาร์ทมาตรงนี้ครับไปไปไปปล่อยแท็กซี่ไปครับมาดูคู่หนึ่งสองครับเอาแล้วครับผมไม่เล็กนะครับเจอกันอยู่ตรงนี้ครับ
ครับโอ้โห
เฮ้ยน้องผ่านอะผ่านอะน่าจะผ่าน
โค้งสุดท้าย
อืม
โค้งสุดท้ายยังไง ถึงไม่ถึงครับผมอาติเทพทองคำ ดูทรงแล้วไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากครับผมสำหรับติทัศน์จึงสาวนันท์ครับผม
อะไรฮะ
และเรียบร้อย
เอ๊ะ เอ่ออะไรมาวิ่งเกะเวตรงนั้นนะฮะสีส้มๆอากิโกะน่าจะเป็นรถฝั่งนู้นแหละ
มาอยู่นี่แล้วพี่
ผมจำได้
อ่าอากิโกะแล้วดูต่อเฮ้
เอ้
ย
ย
โอ้
โอ้
ย
ยลงหญ้าหน่อยเออมันแรลลี่มันมันกว่าโอ้โห
โอ้ ย
กระแสแรลลี่มาฮะขอทางแบบทางเรียบบางเดียวมันไม่หนุกฮะ ลงไปกินหญ้าสักนิดหนึ่งฮะทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าที่นี่เขียวเหลือเกิน อะไรครับเนี่ย
และนี่ครับ
โอ้โหตะกล้วยเนียม
โอ้โหมาแล้วอันดับที่หกครับผมสามสิบเอ็ดธานินพัฒน์กล้วยเนียม
ยินดีด้วยครับพี่ต้อง ยอดครับพี่ อ้าวเจ้าเซฟเจ้าเซฟเจ้าเซฟยังไง
อ่า โอ้โหพิสิทธิ์
มาโนดมาโนดมาก่อน แล้วก็มาพิสิทธิ์ก็เจ้าเซฟอ่าพิสิทธิ์จำบุไทยเนี่ยเขาชื่อชื่อเล่นชื่อเซฟ
ไม่รู้ครับผม อ่า อ่าและคลาสเดียวกันด้วย
อ่าเยี่ยมไปจบแล้ว ตามนี้ฮะ ขอโทษทีครับที่รถติดนะคุณผู้ชมครับเรา เรายกรัชดามาอยู่ที่นี่
The Winner ผมห้าสิบสองครับสิทธัตจึงสวนันท์
เป็นไงฮะ ดูจากชื่อไหมฮะผมไม่เล็กใช่ไหมฮะใหญ่จัดนะฮะซ้อนกันหมดเลย
อ่า โอ้โหชื่อใหญ่จริง ทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่ะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย มันดิ เลดี้ซอครับ
อันดับหนึ่งครับผมสิทธิทัศน์จึงสวนันท์อันดับสอง สามหกแปดอาติเทพทองคำสามหก อันดับสามครับแปดเจ็ดสิทธินันโตวิระสี่ครับหนึ่งสี่สามพงศิษฐ์พิลึกห้าครับสี่สิบเอ็ดสหรัฐกั้วนามนครับเอาครับและตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันครับ
ยินดีด้วยครับแหมผมไม่เล็กนะสิทธิทัศน์เพื่อนเธอบอกมาเนี่ยอโบเลสเนี่ยสิทธิทัศน์ เขาบอกว่าเพื่อนผมไม่เล็กนะครับหมายเลขห้าสิบสองครับเรียกว่าสุดยอดมากครับบ๊อบบี้โตแจม นะครับเยี่ยมมากครับ ยินดีกับนักแข่งทุกท่านครับนี่ฮะดูฮะอโบเลสครับมือไม้อ่อนเหลือเกินนะเราเวลาว่ายออกกล้องเนี่ยฮะเออเออเออเลื้อยเก่ง โอเคครับเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจครับรุ่นหน้ามาชมกันต่อครับ